เอาโป๊กนะพระก่อน
สวัสดีค่ะ
โฮมโทนนะพระร้าน
มาโสอัน
อีทำกันเลยยากเลย
มาโสเรื่องอึ่งนะคะนี่
ว้ายกันไปเบิ่งกันย่ำกันไลฟ์พัด ร้านผีลุกกันวะ
ตอนเช้านี่ก็ บรรยากาศเหมาะลงหลาย
ร้านธรรมดาปกติใครอยู่
มาเลยเด้อผู้ผู้มาแต่การอื่นก็ฮอดไม่ได้พี่น้องเอ่ย
เอฟซีอีมาดามลาเต้มันละด้าผีโหร้านนี่ละกันวะ
เบิ่งบรรยากาศรอบๆนะคะ
ถุงมาโปกกันนั้นเสียล่ะ
โป๊กอยู่
ตีมัน
บักลมพัดผัดบึ้งเนาะ
วันนี้นะ กันไว้ที่ไปหาอัน
เมื่อวานนี้ฝนตกแห้งๆค่ะแต่ว่า
เวลาไลฟ์สดในเครื่อง
ไม่ได้อึ่งแหมแปลกประหลาด โอ้ให้ตายเถอะโรบิน
เอา
มาแล้วก็เอกี่เข้า
แปลกประหลาด
แปลกประหลาดให้ตายเถอะโรบิน
อึ่งไม่มีลง
ทำไมอึ่งไม่ลงเลยสักตัว
ตกฝนตกเฉพาะในบ้าน
ใช่
ใคร
คน
แรงตรงหน้าบ้านแม่แบม
ว่า ถึงปียังไม่ทันได้ไข่
แรงสุดหน้าบ้านแม่แบมแม่แบมบอกว่า
แรงสุดหน้าบ้านแม่แบมนะ ปูนแม่แบมไปหมดเลย
ไปหมดแล้ว
ถึงปีไม่ทันได้ไข่ เข้าถุงแยงก่อน
<laughs> ตาหมอกก็มาโชว์เรื่องอึ่งไม่ได้อึ่งสักตัว
มาโซเล่เรื่องอึ่งนะบอก
มัน
มาหาอึ่งเจ๊ก็มาหาซื้ออึ่งนะ
อะไรล่ะ
เพิ่มเอเต็มมันจะเงี้ย
คะโซเล่เรื่องอึ่งไม่ได้
ยัง
เลย
สักตัว
คือ ไปหาอุ้มดูปุยนะชง
ยังไม่ทันได้ยังไม่ทันได้ลงอาบน้ำเลยจับเข้า
แล้ว อันเขาพออิสนาก็เอเต็มมัน
จับเข้าแย่งไปเลย
ใครใครไม่
ไปรถ
<laughs>
ได้เราได้นะเราได้เจ็ดโล
มันไม่ได้
เท่าไหร่
เจ็ดโล
ปอกปุยก็สองอันเลยปอก
เอาเหรอ ก็ได้หลายแท้
เอามันฝนแห้งพี่ลึกเนาะ
เดิน
อ๋อ
ฝนแห้งพี่ลึกได้ฮะมันมีแห้งอัน
นึกว่าอึ่ง โอ้
ทั้งพุน
ได้เจ็ดโลเดินนะคะ แม่แพมได้เจ็ดโลเดินแต่ว่าอึ่งนี่ได้ประมาณสามตัว
ทาง ทางวังบักค่ายน่ะเป็นตรงลงน้ำใหม่หลายก็ได้
มีได้ซักตู่
โอ้ยมีเป็นจะลงเพลอ้
เอาบ่ โอ
จักได้เพลอ
ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ในออเดอร์นะคะ ในออเดอร์อึ่งห้ากิโลนะคะแม่รัตนา
เป็นยอดแจ๊ดนี่แหละไปเปิดออเดอร์ก่อนมันเลยกัน
ไปทางน้องแหงไหม
<laughs> ไป pre-order อึ่งนะคะอึ่งไม่มีเลย
ที่จะแน่แล้วเราว่ามีท่านได้อึ้งเพิ่นจะไปชื่อน้ำถังน้ำแข็ง
โอ้ย ขอโทษหลายๆค่ะ โอ้ ความผิดอยู่ที่เจนนี่เองไป pre-order อึ่งเพิ่นวะ
เปิดเอสเต็มมันนั้นมาเออมีแต่มัน บางก็ปลูก
ต้องจุ่มได้หลายเนาะ
รอบหน้ารอบหน้า
ได้หลายพอบักเตินไปซื้อมาเหอะอะไร
หลายแล้วก็ไปทางห้วยขี่ไปทางพุ่น
เอออันมันหองทางพุ้น
เออเออมันลงทางพุ่น
เขามันโหยหลายโหยอึ่งนะเอาประโทษประสาทประโทษบางที่เท่านั้นละ
โหยพัด เขาพัดเป็นหนองได้ของเขาเป็นหนองอัน
ไม่มีอึ่งไม่มีอึ่งแม่แบมว่าจะไปทำคลิปจับอึ่งคักๆ
นั้นนี่ละ
ไม่ได้จับเลย
คืออันหนองปะติ้วนี่ละเขานะทางพุ้นน่ะ มันแล้วโลดละเมียนลงงมเอางมเอา
สามีมาก็ไม่มีสักตัวนะคะ ไม่ได้อึ่งสักกระตัว มีแต่อึ่งที่บ้านนี่แหละนอนรอนอนฟังเสียงอึ่งอยู่แต่ว่าไม่ ไม่ได้ยิน
แต่ว่าโอ๊ย
เมื่อกี้ก็หาวก็มาเด้
แต่หากมาเมื่อกี้นี่ก็พอขนาด
นั่ง นั่งคุยก็พกลุงบุญอยู่ได้โอ้ยเฮามาลุบแล้วทางโอ้ยบางทีก็หาบอึ่งแล้วมันนี่
เป็นยังไง
คอยกันว่าคุณโอยประสาทห้ามอึ่งแล้ว
วัดใดมาฮอดนี่มาเห็นเขาบักเดียวเขาบักบีอยู่นี่อ้าวสู่ขึ้นมาไวเนี่ยคอยกับเจ้ามาแล้วไม่ได้น้ำยาสุเจ้าเอาทั้งนี้เลย
<laughs>
เอาบางทีกระจ้ามาทางพี่
เออ
ยาวแล้วมาทางมวยประสาน
เห็นบ่
อึ้งนะ
หับอึ่ง
ไปไม่บีเมื่อไม่ไปไม่ชุดให้ได้รถนะวะ
อึ้งนะเดี๋ยวนี้นะ
โคตรประสาทนะห้ามแน่นอน
ไปมาขึ้นนะ อึ้งนะพี่ก็ละโหควันเฮาอันโหควันเฮานัง
นี่มันอึ่งก็ได้อยู่ดอกอยู่แต่ทำผุน
อะไรวะชมโหชูชมโหชู
เออ
อึ่งยางบ่งละตัวสองตัวห้องอยู่ในถ้ำ
อึ้งแล้วมันละพอประเดี๋ยวโอ๊ยเฮ้ยเขามาเลยไม่ต้องบอก
มันเริ่มแล้วอึ่งก็จู้เขาเสียงไฟแบตแล้วโอ้มันก็เริ่มละไปนะก็
เฮ้ยไม่ต้อง
เมาเพิ่นหลายจนตัวบักใหญ่บักใหญ่
เฮ้ยไม่ต้องฮ้องเขามาแล้วเว้ย
มันการอึ่งก็เธอละห้องมันจู้เขาเสียงหม้อแบตแล้ว
เขามา เออ
อันเบิ่งพ่อค้าแม่ค้านะครับผม
อันเห็นมากอะ
ว่าจะเลย
มันทาซื้ออึ่งละหลายแต่ผมเต็มทางอยู่
ไม่ไม่หน่อยโทษแต่เช้าพุ่น
ไปแต่เช้าคุณบอก
ได้บ่อึ่ง เออเพิ่นโทษอ่ะ
<coughs>
ได้แล้วให้
อึ่งตายไปเลย
บางเจ้าก็จะได้สามร้อยโลป่ะซัน
ได้ให้พระเฒ่าเอาปิกอัพเข้าไปเมื่อกี้นี่
อืม
เออได้อันนั้นนะ
ไม่ใช่
ฮะ
จะโหได้ป่ะ
ตกตูมละมั้ง
โอ้ยอือ
ได้กกตูมนะ
เอาแม่หน่อยมันได้ขาประจำอยู่คุณเนาะ
อืม แม้นเราได้เราลงตลาด
ให้พระเฒ่า ให้พระเฒ่า
เออโทษ
แก้วเฮ้ย
เด้
ใส่เมื่อกี้นี่
โทษโทษไปลอกลอกลอกไว้
มันเฮออีแก้วอันซื้อไว้เฮอหาไว้เฮอเลย
เออเขาเขาก็เอาไว้เฮอได้ค่ะมันไปซื้อน้ำเขาประจำเนาะ
เออ
ไม่ได้เนาะค่ะ อัน confirm นะคะ
confirm ว่าไม่มี
confirm ไม่มีฝนตกแรงแต่ว่าไม่มีค่ะ confirm จากแม่แพมคอน
รอดูอีกตอนแรก
confirm จาก
ไปเลยอึ้งกันนังโหควันคนไปการอยู่อยู่จะทำผุน
คนในบ้านนะคะเลาะหาจนทั่วบ้านแล้วค่ะไม่มีอึ่งฮ้อง
อันมิดสมอยอยู่
มิดสมอยมิดจิลี
ได้ยินแต่เสียงเขียดนา
<laughs>
เฮ้ยได้ยินอยู่แล้วเสียงลุงยุละมะอึงอ่างอึงอ่างหยางกายเฮินพอฮะ
ละมา
อัน
ก็ว่าเราไปเอาอันว่างน้ำเพอบ่
เราไปสิเลย
มันหึนทีละ
แต่งตัวสวยแท้
มีแมนบอกอันละไปไก่ไปผู้คำรถที่ไก่ไปไกลๆนะเขาไม่ได้
เฮ้ย
ไม่ได้อึ่งจักตัว
ลบขึ้นมาเลย
ลุงยุส่วนมากเราเอาอยู่อ่างโค
จ๊ะ
อันนี้ก็แม่ค้าอึ่งนะคะมาแล้ว
คุณอาจละแมนอยู่
อืม
ยังมีมาอยู่ปะ
<laughs> แม่ค้าอึ่ง อันนี้พ่อค้าอึ่ง
เขาการเทียนน้อยจนแจ้งละมั้ง
อึ่งยางนะอ่างโค
สงสัย
นี่นี่นี่พ่อค้าอึ่งนี่เลาะหาแต่เช้า
เราเอา
<laughs>
ได้ได้ห้ากิโลไปจะเหมาะ
ไม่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 ได้เลาะทำอะไรนะไปเลาะสัมภาษณ์ว่าใครได้บ้าง
คือเป็น
โอ้ยหาซื้อไม่ได้ไม่ไปมะนาว
ทำความสุข
ไม่ได้อึ่งค่อยกับเข้าทางริ้วเลยผู้เดียว <laughs> ไม่ได้ท่าพวกบุ๋มเลย
เอางวดก่อนนะพัดว่าแต่มีในน้ำมืออันมือสุบไปเอาอยู่แต่อัน
มือดู
ขับกงยาง
ค่ะคลิปนี้
โดยมัน
มี
ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
เยอะลบมา
ขอโทษขออภัยในออเดอร์อึ่งนะคะรอรอบหน้านะคะ
เขาลุงบุ่มลบมาบอก
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ลบมาสู่อัน นั่นน่ะมันมีไป
ก็ไม่เมาไม่มี
ฮอดอันโหยตัว